รีวิว OPPO A สิบเจ็ด สมาร์ทโฟนน้องเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ OPPO นะครับ รอบนี้ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ตัวเครื่องสวยมากนะครับ นี่คือซีรีส์ A น้องเล็กที่แบบว่าดีไซน์ดูพรีเมียมมากๆนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องจะดีไซน์เป็นแบบฝาหนังนะฮะ สี blue ที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยมากนะ โอ้โห ดีไซน์แบบนี้โดนใจจริงๆ ในส่วนของโมดูลกล้องก็สวยนะครับ มีวงกลมใหญ่ๆอยู่ สอง วงด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่าลงตัวมากๆ และถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ OPPO A สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ได้รับชมก็แล้วกันนะ แต่ก่อนที่รับชมคลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยแล้วกัน จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ ขอกราบไหว้และวิงวอนกันเลยทีเดียว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักเบามากนะครับ น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นเองนะ ส่วนเรื่องของความหนาความบางเนี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสองเก้า มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าการดีไซน์ต้องบอกว่าลงตัวมากๆ ในส่วนของหน้าจอนะครับ เรามาดูกันหน่อยการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบหน้าจอหยดน้ำนะครับ สมาร์ทโฟนราคาประหยัดส่วนใหญ่ก็จะมาแนวประมาณนี้อยู่แล้วนะ ส่วน panel ของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ใช้เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจอจะอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะ ความละเอียดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้จะเป็น เอช ดี Plus นะครับ สีสันของหน้าจอจะประมาณนี้นะฮะ เหมาะกับการใช้ภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบนี้มากกว่านะครับค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิตนะฮะ อาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอาไปใช้งานกลางแจ้งนะ ถ้าใครจะเอาไปวิ่งพวก Food Panda Line Man อะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ นั่นเองครับ แต่ว่าจอของรุ่นนี้นะครับ ได้รับมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เวลาที่คุณดูคอนเทนต์ต่างๆ รับรองได้เลยว่าคุณจะได้รับอรรถรสที่บอกว่าเที่ยงตรงมากๆในเรื่องของสีนะครับ สีไม่ผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนในส่วนของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้จะเป็นระดับเริ่มต้นนะครับ สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล สาม นะครับ หรือว่าความละเอียด เอช ดี นั่นเองครับ ส่วนใครที่เป็นคนที่ชอบใช้งาน สอง หน้าจอพร้อมๆกันนะครับ รุ่นนี้รองรับการใช้งาน สอง หน้าจอได้นะ ด้านบนจะเล่น Facebook ด้านล่างจะดู YouTube ก็สามารถทำทั้งสองอย่างได้ไปพร้อมๆกัน หรือถ้าใครจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็สามารถทำได้นะ อ่า พื้นหลังเราอาจจะดูพวก YouTube ไปนะครับ ทำเป็นหน้าต่างเล็กๆเป็นของ Facebook แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา ปรับขยายหน้าต่างได้ตามใจตัวเองเลย ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันหน่อยนะครับสำหรับรุ่นนี้ชิปเซตเนี่ยมาพร้อมกับ MediaTek Helio จี สามสิบห้า นะครับชิปเซตเนี่ยสถาปัตยกรรมอยู่ที่ สิบสอง นาโนเมตรนะ การทำงานของ ซี พี ยู จะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะครับ ซึ่ง แปด หัวที่ว่าจะประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าสิบสาม ทั้ง แปด หัวเลย ในส่วนของการ์ดจอนะครับ มาพร้อมกับ PowerVR จี อี แปดสามสองศูนย์ นะครับ ถ้าจะพูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมรุ่นนี้นะครับ มันเป็น ซี พี ยู ระดับเริ่มต้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเกมกราฟิกหนักๆ อย่างเช่นพวก Free Fire พวก พับจี อะไรแบบนี้ มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการปรับสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเกมที่ผมไป test มาก็จะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะครับ เรามาดูกันที่การตั้งค่ากราฟิกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน ภาพ เอช ดี อยู่ที่สูงมากนะครับ การแสดงผลอยู่ที่สูงมาก Particle อยู่ที่สูงมากนะครับการตั้งค่าสนามรบเนี่ยผมเลือกที่ระดับกลางนะ อ่า ไม่กล้าปรับสุดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับ ช่วงแรกๆเลย frame rate ก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า แล้วนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้บอกว่าเข้าตีอะไรนะ <laughs> ไม่ได้บันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ แน่นอนว่ามันไม่น่าจะไหวนะ ช่วงชุลมุน ช่วงเข้าตี ช่วง fight อะไรแบบนี้ พบว่า frame rate ร่วงลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครอยากจะเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ แล้วอยากจะเปิด หกสิบ frame rate นะ ผมว่าปรับแบบผมเนี่ยพอได้อยู่นะครับ ตั้งค่าสนามรบก็เอาแบบกลางๆแล้วกันนะ ส่วนเกม Free Fire นะครับ มาดูกันที่การตั้งค่ากราฟิกกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ภาพกราฟิกตัวนี้เลือกมาที่มาตรฐานนะครับ frame rate สูงก็คือเลือกเป็นแบบทั่วไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือการปรับกราฟิกแบบกลางๆเลยนะฮะ มาดูกันหน่อยทุกคนเล่นเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับ ก็ถือว่าพอเล่นได้นะครับ กราฟิกเนี่ยอาจจะไม่ได้บอกว่าเนียนตามากนัก ความลื่นไหลอยู่ในระดับกลางๆนะ พอเล่นได้ ซึ่งถ้าจะปรับกราฟิกสูงกว่านี้ผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับ ผมแนะนำว่าปรับแบบที่ผมปรับเนี่ยน่าจะเหมาะสมมากกว่าสำหรับเกม Free Fire นะครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ RAM กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ RAM สี่ กิกนะครับ พร้อมกับฟังก์ชัน Extended RAM ไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น RAM เพิ่มได้อีก สี่ กิกนะ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ RAM ได้ถึง แปด กิกด้วยกัน ในส่วนของ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยรุ่นนี้ความจุจะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะครับแน่นอนว่าถ้าคุณมีไฟล์เยอะหนังเยอะคลิปเยอะอะไรแบบนี้บางครั้งพื้นที่เนี่ยมันอาจจะไม่พอนะครับ สามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้ รองรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์เลยครับ ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบสอง นะครับ แล้วก็มีการครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชันสิบ สองจุดหนึ่ง นะในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ทั้ง สอง ความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ก็รองรับ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะจริงๆก็น่าจะสัก แปด ล้านพิกเซลไหมกำลังดีในส่วนของกล้องหลังนะครับมีมาให้ใช้งานทั้งหมดสองตัวนะครับกล้องหลักของเขาเนี่ยความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยกล้องจะเป็นความละเอียด คิว วี จี เอ นะครับแล้วก็จะมีแฟลชอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องด้วยนะอ้าวเรามาดูกันที่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะครับทุกคนผมไป test ด้านนอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนเลยนะสำหรับกล้องหน้านะครับถ่ายได้สองแบบนะครับแบบแรกก็คือการถ่ายแบบปกตินะครับถ้าเป็นการถ่ายแบบปกติเนี่ยรุ่นนี้ เอช ดี อาร์ สามารถที่จะเปิดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่ถ่ายย้อนแสงอะไรแบบนี้มันช่วยเราได้เยอะเลยนะครับเวลาแสงจ้าๆมันก็จะปรับให้รูปภาพเนี่ยมีรายละเอียดความคมชัดที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถมองเห็นฉากด้านหลังได้อย่างชัดเจนเลยนะแล้วก็สามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะอ่ะอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าการถ่ายรูปคนนั่นเองนะครับถ้าเป็นหมวดนี้จะไม่สามารถที่จะเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะครับเวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นักเรามาดูกันที่กล้องหลังกันหน่อยนะครับทุกคนสำหรับกล้องหลังเนี่ยมันถ่ายได้แบบเดียวเลยก็คือการถ่ายแบบปกตินั่นเองนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะแต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับพวกรูปแบบของใบหน้าได้นะครับมันจะปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวเท่านั้นซึ่งจากการที่ลองถ่ายมานะครับถ้าเป็นการถ่ายด้วยหมวดบุคคลเนี่ยผมว่าสีสันความคมชัดอะไรแบบนี้อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับอยู่ในระดับกลางๆอะไรแบบนี้นะในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยถ้าเราตั้งเป็นแบบออโต้นะครับบางครั้งบางสถานการณ์เนี่ยเวลาถ่ายย้อนแสงมันก็เหมือนกับว่า เอ่อ เอ ไอ ยังไม่ได้เสถียรมากนะครับบางทีมันก็เปิดให้บางทีมันก็ไม่ได้เปิดให้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมแนะนำนะถ้าเป็นการถ่ายกลางแจ้งเนี่ยควรจะตั้งค่าเปิด เอช ดี อาร์ เป็นแบบเปิดตลอดเวลาอันนี้จะช่วยได้นะครับข้อดีก็คือนี่แหละที่มันสามารถตั้งค่า เอช ดี อาร์ ได้นะครับเราจะตั้งเป็นแบบออโต้ก็ได้ตั้งบังคับเปิดบังคับปิดอะไรแบบนี้สามารถที่จะตั้งค่าได้ตามใจตัวเองเลยนะครับแต่ถ้าเวลาถ่ายสมมุติว่าถ่ายในบรรยากาศคาเฟ่อะไรแบบนี้เนาะผมว่ารุ่นนี้ถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีกว่ากลางแจ้งนะครับในเรื่องของแสงเนี่ยมันไม่ได้ติดโอเวอร์จนเกินไปนะครับ ส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ผมถือว่าสามารถตอบโจทย์ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายกลางแจ้งก็ดีนะครับ หรือว่าจะถ่ายบรรยากาศในร้านคาเฟ่อะไรแบบนี้เนาะการถ่ายพวกต้นไม้ดอกไม้อะไรแบบนี้โอ้โหผมว่าดีมากนะครับ โดยเฉพาะการถ่ายดอกไม้การถ่ายระยะใกล้อะไรแบบนี้นะในเรื่องของความคมชัดผมถือว่าชัดมากนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขามีมาให้นะครับก็คือการถ่ายด้วยโหมดเร่งสีนั่นเองนะครับเผื่อว่าใครต้องการรูปภาพที่แบบว่าสีสดอะไรแบบนี้เนาะถ่ายด้วยโหมดอาหารเนี่ยผมไป test มาให้นะครับการถ่ายต้มยำเนาะการเปิดโหมดเร่งสีกับการปิดโหมดเร่งสีเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าโทนสีนะครับความเข้มของสีมันค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรนะครับส่วนในการถ่ายไอ้แซลมอนดองอะไรเนี่ยดองซีอิ๊วเนี่ยนะฮะผมว่าเปิดโหมดเร่งสีกับไม่ได้เปิดเนี่ยจริงๆแล้วก็ไฟล์ที่ได้ออกมาไม่แตกต่างกันนะครับจะแตกต่างก็คือการถ่ายต้มยำนี่แหละนะฮะมาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันหน่อยนะสามารถที่จะอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับและ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate นะครับในส่วนของวิดีโอเนี่ยเรามาดูกันที่วิดีโอกล้องหลังกันก่อนก็แล้วกันนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนว่ารุ่นนี้มันไม่มีกันสั่นนะเออถ้าใครจะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยอะไรแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะนะครับมีอาการสั่นค่อนข้างแรงเลยทีเดียวผมว่านะครับรุ่นนี้อาจจะเหมาะกับการยืนนิ่งๆแล้วแพนไปรอบๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับหรือว่าจะเป็นการยืนนิ่งๆแล้วถ่ายจุดใดจุดหนึ่งอะไรแบบนี้นะคือจริงๆเนี่ยวิดีโอมันอาจจะไม่นิ่งก็จริงนะครับแต่ว่าในเรื่องของความคมชัดผมว่าเขาทำได้ดีเลยนะส่วนวิดีโอกล้องหน้านะครับอาจได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับผมว่าน่าแปลกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับวิดีโอกล้องหน้าผมว่าถ่ายได้ดีกว่า A เจ็ด เจ็ด เอส นะก็คือเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงนะครับรายละเอียดฉากด้านหลังเนี่ยถ้าเป็นตัว A เจ็ด เจ็ด เอส ที่ผมเคยรีวิวไปฉากด้านหลังจะจ้าอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าฉากด้านหลังของ A หนึ่ง เจ็ด นะครับเก็บรายละเอียดได้ครบหมดเลยแสงไม่ติดโอเวอร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเซลฟี่นะครับถ่ายวิดีโอไปด้วยพูดไปด้วยเนี่ยรายละเอียดฉากด้านหลังผมว่าทำได้ดีมากๆมาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์เท่านั้นนะไม่รองรับการชาร์จเร็วนะครับรุ่นนี้ผมว่าแบตอึดมากนะครับแล้วก็ไม่มีอาการแบตไหลนะก่อนนอนนะครับตัวนี้ผมเคลียร์แอปหมดทุกอย่างแล้วก็ล็อกหน้าจอไว้นะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตื่นขึ้นมานะครับแบตเตอรี่เนี่ยยังคงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยเลยไม่มีอาการแบตไหลด้วยตัวนี้ถือว่าดีมากๆในส่วนของค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ เนี่ยมันกันอะไรได้บ้างก็จะเป็นการกันละอองน้ำนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะเอาไปแช่น้ำจุ่มน้ำเพื่อทดสอบนะอันนั้นไม่ไหวนะครับอันนี้จะเป็นระดับแค่ละอองน้ำน้ำกระเซ็นมาใส่ถ้าเป็นแบบนี้ สบายๆนะครับกันน้ำได้โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับรุ่นนี้มีลำโพงแค่ตัวเดียวนะครับจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะแต่ว่าลำโพงตัวเดียวของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเสียงดังมากนะครับแล้วก็เสียงลำโพงเนี่ยเสียงดังฟังชัดเสียงคมนะครับระดับเสียงที่ผมจะ test ต่อไปนี้จะเป็นระดับเสียงแค่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ test หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยผมก็จะมา test ระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับดูซิว่าเปรียบเทียบกันแล้วเสียงดัง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณภาพของเสียงมันจะลดลงหรือเปล่านะครับเสียงมันจะแตกไหมต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงมาประกอบคลิปนะเริ่มจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยครับ
จะขอเอาคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย จะขอมันคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา
เบสอาจจะไม่ได้หนักมากนะครับแต่ว่าเสียงแบบว่าไม่มีแตกเลย
จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ทวีความหมายและคุณค่า
เดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มระดับเสียงเป็น
จะขอเอามา
สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มอบไว้ให้เธอผู้เดียว
เอาเป็นว่าในเรื่องของงานลำโพงนะครับมันดังได้แบบว่า <laughs> โอ้โหจุใจมากนะครับเบสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บอกว่าหนักมากนะครับจะเด่นในเรื่องของเสียงคนร้องเสียงกลางอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นการดูคอนเทนต์เปิดผ่านมือถืออะไรแบบนี้ผมว่าในเรทราคานี้ก็ดีกว่าอีกหลายๆรุ่นอีกนะคุณภาพของเสียงนี่คือว่าคมชัดมากๆท้ายสุดนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะฝั่งซ้ายมือสุดนะครับจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มีไมค์สนทนามีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงน่าเสียดายมากๆทุกคนกับในเรทราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท พอร์ตไมโคร ยู เอส บี เนี่ยจริงๆไม่น่าจะใส่มาให้แล้วนะหลายๆแบรนด์นะครับราคา สามพัน ไปปลาย สี่พัน ต้นๆเขาก็ให้เป็นพวก Type C มาแล้วอันนี้ไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไงเหมือนกันส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยนะด้านบนของตัวเครื่องไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆทั้งสิ้นนะครับฝั่งซ้ายของตัวเครื่องจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะครับและรุ่นนี้สามารถใส่ได้แบบสามสล็อตเลยครับโอเคครับทุกคนเลยนี่ก็คือรีวิว Oppo A หนึ่งเจ็ด นะครับสมาร์ทโฟนน้องเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวขอสรุปให้ฟังเลยว่าข้อดีข้อเสียมันมีอะไรกันบ้างนะสำหรับข้อดีนะครับผมว่าในเรื่องของงานลำโพงเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีเลยนะเสียงดังฟังชัดมากๆนะครับส่วนในเรื่องของหน้าจอเนี่ยความละเอียดของหน้าจออาจจะให้มาน้อยไปหน่อยนะครับก็คือ เอช ดี Plus เนาะ จริงๆแล้วเนี่ยในราคานี้มันก็มีหลายๆแบรนด์แหละที่อาจจะให้เป็น เอช ดี Plus ก็ได้หรือว่าจะเป็น Full เอช ดี Plus ก็ได้นะครับแต่น่าเสียดายนิดนึงเนาะถ้าให้เป็น Full เอช ดี Plus เนี่ยผมว่าคนน่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ย จี สามสิบห้า ก็เป็น ซี พี ยู ระดับเริ่มต้นนะครับคือบางแบรนด์ก็ใส่มาบางแบรนด์ก็อาจจะให้ตัวดีกว่านี้นะฮะอันนี้ก็อาจจะแล้วแต่นะครับถ้าคนที่แบบว่าเน้นในเรื่องของเกมหน่อยมันอาจจะไม่ได้เหมาะแต่ถ้าเผื่อว่าคุณใช้งานทั่วไปนะครับฟังเพลงถ่ายรูปโซเชียล จี สามสิบห้า มันก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับพอไหวอยู่ข้อเสียนะครับก็คือในเรื่องของพอร์ตไมโคร ยู เอส บี นี่แหละที่ผมว่าโอ้โหไม่รู้ว่าใส่มาให้ยังไงอะฮะน่าจะเป็น Type C ได้แล้วเนาะยุคนี้สมัยนี้โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรีวิว Oppo A หนึ่งเจ็ด นั่นแหละนะฮะถ้าใครสนใจสินค้าทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้แล้วกันนะครับรับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณซื้อเนี่ยจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ